อยากรู้ว่าต้องใช้ฟิวส์ฝั่งแรงสูงเท่าไหร่ เปิดแอปพลิเคชันหาสายไฟฟ้าขึ้นมา ไปที่หน้าคำนวณ power เราจะคำนวณกระแสฝั่งแรงสูงใช่ไหม ก็ไปเลือกหน่วยเป็นกิโลโวลต์ตรงนี้ก่อน แล้วกรอกแรงดันลงไป ในระบบแรงสูงกฟน. ก็จะเป็น 24 kV กรอกขนาดหม้อแปลงลงไป 800 kVA แล้วก็คลิกโอเคได้เลย ได้กระแสมาแล้ว 19 แอมป์ เอาไปคูณค่าเผื่อกระแส มาตรฐานเขาเผื่อได้ไม่เกิน 300% แต่เราเผื่อสัก 200% ก็พอ ก็จะได้ 19 คูณด้วย 2 เท่ากับ 38.5 แล้วก็เอาไปเลือกขนาดฟิวส์ได้เลย แอปหาสายไฟฟ้าดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้